Lifelong learning education is we can study anywhere, anytime. Hi, Sasikorn Okun. I am a teacher, Nagang District Learning Empowerment Center. สวัสดีค่ะ นางสาวศศิธรอบอุ่น ครูต่าย ครูสกลระดับอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ มาทำความรู้จักกับครูต่ายกันค่ะ ประวัติส่วนตัวค่ะ ประถมศึกษาโรงเรียนพิชยวิทย์ มัธยมศึกษาโรงเรียนบ้านดุงวิทยา และปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตสาขาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ ปัจจุบันรับราชการครู 4 ปี สกรอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ การสอนครูต่ายสกรกับการศึกษานอกระบบนะคะ สกรของเรานะคะ สอนมีการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับนะคะ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองค่ะ รู้ตลอดชีวิตค่ะ ต่ายเองเป็นครูนอกระบบนะคะ ก็อยากส่งเสริมให้ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา และสามารถเรียนรู้ได้ตัวเองอย่างประสบความสำเร็จค่ะ